ต่างชาติคลั่งพี่ไทยไม่ไหว ทำพี่ไทยทุบสถิติโกยเงินเข้ากระเป๋า หกพันหกร้อย ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะ พบกับบก.เล่าเรื่อง วันนี้จะพาไปชมหนังต่างชาติที่เข้ามาใช้สถานที่ในประเทศไทย เพื่อถ่ายทำ เนื่องจากรัฐบาลออกมาประกาศว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายได้ของรัฐบาลจากผู้ผลิตภาพยนตร์ต่างชาติได้สูงสุดถึง หกพันหกร้อย ล้านบาท สี่ร้อยหกสิบหก เรื่องจาก สี่สิบ ประเทศในปีที่ผ่านมา โดยมีทีมงานภาพยนตร์ในสหรัฐอเมริกาและจีน เป็นสองกลุ่มใหญ่ที่สุดที่เข้ามาถ่ายทำในไทย ก่อนไปรับชมคลิป ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ และการกดติดตามของคุณผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้บก.เล่าเรื่องด้วยนะคะ สิบ หนังเก่าต่างประเทศที่เข้าใช้สถานที่ในประเทศไทย ถ่ายทำ ทั้งถ่ายบางซีนและถ่ายทั้งเรื่อง โดยแอดได้นำข้อมูลมาจากเว็บไซต์ แฟนคลับไทยแลนด์ ประเดิมเรื่องแรกด้วย The Hangover ภาคสอง เป็นภาพยนตร์ภาคต่อของภาพยนตร์ตลกอเมริกัน เรื่อง The Hangover หรือเมายกแก๊ง แฮงยกก๊วน กำกับโดยทอดฟิลิป เนื้อเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ยุ่งเหยิงที่เกิดขึ้นกับฟิล สตู แอลัน และดัก เพื่อนสนิทสี่คนที่จัดงานเลี้ยงฉลองสละโสดก่อนจะแต่งงานและเมาไม้ไม่ได้สติ หลังจากภาพยนตร์ภาคแรกประสบความสำเร็จอย่างสูง จึงมีการสร้างภาคต่อ ซึ่งภาคสองมีฉากงานแต่งของหนึ่งในตัวละครที่ใช้สถานที่ในจังหวัดกระบี่และสกายบาร์ โรงแรมเลอบัวแอทสเตททาวเวอร์ ถนนสีลม ใช้ในซีนนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังช่วยสร้างวลีที่ว่ากรุงเทพมีเขาแล้ว The Impossible ฉายในปี สองพันสิบสอง เล่าถึงโศกนาฏกรรมของสึนามิในมหาสมุทรอินเดีย ปี สองพันสี่ The Impossible นำแสดงโดย ยวนแมคเกรเกอร์ และเนโอมี วอตต์ ถ่ายทำที่เขาหลักออคิดบีชรีสอร์ท และสถานที่อื่นๆทั่วจังหวัดพังงา Lost in Thailand ฉายเมื่อปี สองพันสิบสอง เป็นเรื่องราวของฉือหลัง นักวิจัยผู้คิดค้นสารเคมีที่ทำให้น้ำมันมีปริมาตรเพิ่มขึ้นสำเร็จ ต้องเดินทางมาประเทศไทยเพื่อตามหาผู้ร่วมลงทุนขนาดใหญ่ที่จังหวัดเชียงราย ระหว่างเดินทาง ฉือหลังได้พบกับหวังเป่าที่มาเที่ยวเมืองไทย และได้พบกับเกาปอ ผู้ที่ติดตามเขามาเพื่อขัดขวางการเซ็นสัญญา หลังภาพยนตร์ฉายส่งผลให้นักท่องเที่ยวชาวจีนมาเที่ยวเมืองไทยเพิ่มขึ้นอย่างมาก Only God Forgives เป็นภาพยนตร์แนวอาชญากรรมสยองขวัญฝรั่งเศสเดนมาร์กที่ฉายในปี สองพันสิบสาม ภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำในกรุงเทพมหานคร และมีหญิงรัฐาเป็นหนึ่งในนักแสดงของเรื่อง The Railway Man ภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงจากทางรถไฟสายมรณะในประเทศไทยที่ถูกเล่าผ่านมุมมองนายทหารอังกฤษเมื่อเชลยศึกถูกบังคับให้ทำงานบนทางรถไฟสายมรณะในจังหวัดกาญจนบุรี เรื่องนี้นำแสดงโดยสองนักแสดงเจ้าของรางวัลออสการ์โคลินเฟิร์ธและนิโคลคิดแมนรวมไปถึงเจเรมีออวีน ภาพยนตร์ระทึกขวัญ No Escape ภาพยนตร์ระทึกขวัญข้ามชาติเรื่องราวของนักธุรกิจชาวอเมริกันมาตั้งรกรากอยู่ที่ประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทุกอย่างเหมือนจะเป็นไปได้สวยแต่แล้วอยู่ๆก็เกิดความไม่สงบภายในประเทศมีการก่อรัฐประหารซึ่งต้องตกอยู่ในวงล้อมที่วุ่นวายพวกเขาต้องหลบหนีเพื่อหาที่ปลอดภัยจากพวกกบฏที่โจมตีเมืองภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำในสถานที่ต่างๆทั่วภาคเหนือของประเทศไทยรวมถึงเชียงใหม่และลำปางท่านที่เคยไปเชียงใหม่มาก่อนอาจจำฉากหลังเป็นภูเขาดอยสุเทพโรงแรมอิมพีเรียลโลตัสสนามบินเชียงใหม่และถนนใกล้ตลาดวโรรสของเชียงใหม่ได้ The Cave เล่าเรื่องราวชีวิตจริงที่น่าทึ่งของทีมฟุตบอลเยาวชนหมูป่าในภาคเหนือของประเทศไทยที่โลกกำลังตกตะลึงกับความพยายามกู้ภัยระหว่างประเทศเพื่อพาเด็กๆออกจากถ้ำที่ถูกน้ำท่วมณถ้ำหลวงในเชียงรายอย่างปลอดภัย ภาพยนตร์เชนแลนด์บอกเล่าเรื่องราวของชายหนุ่มที่ตัดสินใจมาเที่ยวประเทศไทยกับเพื่อนและเกิดเหตุการณ์มากมายที่ทำให้เขาเปลี่ยนมุมมองในชีวิตของเขาไปตลอดกาลตรงกับชื่อเรื่องดินแดนแห่งการผันเปลี่ยนถ่ายทำในจังหวัดภูเก็ตและพังงาเป็นหลักได้แก่เกาะพนักเขาตาปูกะละวะใหญ่น้ำตกรามันหาดลายันวัดสุวรรณคูหาอ่าวปิเละอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีอ่าวโลดาลัม ภาพยนตร์ถัดไปคือเรื่อง Da Five Bloods สงครามเวียดนามและประเด็นการเรียกร้องพื้นที่ในประวัติศาสตร์ให้คนสัญชาติแอฟริกันอเมริกันแต่เพิ่มเรื่องของการผจญภัยตามล่าขุมทรัพย์ขุมทองและอัฐิของเพื่อนร่วมรบโดยประเทศไทยถูกใช้สำหรับการถ่ายทำด้วยโดยถ่ายในป่าทางตอนเหนือของประเทศไทยเช่นเชียงใหม่เชียงดาวและอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ หนังสุดท้ายคือ Fast and Furious เร็วแรงทะลุมิติเก้าหนังดังที่ใช้ส่วนหนึ่งของประเทศไทยถ่ายทำในฉากแอคชั่นสุดมันโดยเลือกถ่ายทำในจังหวัดกระบี่พังงาและสุราษฎร์ธานี เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับสิบตัวอย่างหนังที่นำมาฝากใครเคยดูเรื่องไหนกันบ้างและจำสถานที่ไหนได้บ้างคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเลยนะคะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยขอบคุณค่ะ